感受就有改变。
เป็นรายการสดใน
这样我们全家人就可以一起当慈济
สถานี ทีวีต้าอ้าย
这都是
วันนี้ท่านธรรมาจารย์ออกมาชื่นชมกลุ่มเด็ก
小菩萨度
เยาวชนฉือจี้ที่
大菩萨哈，从这样连六啦，就可以呢，
เอาพระสูตรมาท่อง กลายเป็น
让整个家庭啊
กิจกรรมแล้วก็ประกอบ การแสดงภาษามือ
都能接受佛法，
แล้วก็เด็กเหล่านี้เนี่ยก็
而且呢，一家和
เดินตามรอยผู้ใหญ่กินอาหารเจ
乐哈。啊，也有的呢是从桃园来的，也有的是从新竹来的，
แล้วก็ฝึก มานานนะตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยนะ
也有的呢是从基隆来的哦。
มีมาจากหลายเขตของฉือจี้ในเกาะไต้หวัน
孩子啊，总是在不同的
มาแสดงที่
地方，
ห้องส่งสถานีทีวีต้าอ้าย
而且呢，有父母、阿公、阿嬷呢，
โดยที่มีคุณพ่อคุณแม่มา
能这样的支持了他们。
ร่วมงาน
很多家长就
แล้วว่าผู้ปกครองก็
有点那种很感动，那个泪眼就在
ดีใจ น้ำตาไหล
眼泪在里面打转。今天来演绎，
เพราะว่าเป็นการปลูกฝังคุณธรรมตั้งแต่เด็กตัวน้อยๆ
不管你几场，可是你跟这么多人结缘，这么多的家庭结缘，
พ่อแม่ก็ภาคภูมิใจมากๆ
广结善缘啊，我觉得这是一个很好的因缘啊。
前天晚上的大彩排啊，
การแสดงวันนี้ก็เลยว่ามีคนมาชมกัน
比昨天的
ล้นหลาม
完整的和合复写演出啦，
ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเด็กจะมีความภาคเพียรพยายามขนาดนี้
啊，真的都是呢
ทั้งท่องศัพท์ท่องมนต์นี่ท่องทั้งไปแล้วก็ท่องกลับคำด้วย
很震撼人心啊！一直一直刚刚有讲吼，我们要相信
แล้วก็
这一粒菩提种子呢，
กลายเป็นพระโพธิสัตว์น้อยที่จะไปโฆษณาให้คนรอบข้างกินอาหารเจเพิ่มขึ้นเพื่อลดโลกร้อน
都是永恒的哦。人人本具有佛性啊，
ลดภัยพิบัติลดการเลี้ยงสัตว์
我们的
แล้วก็
来回啦，这一生前一生又有来生哦，
เชื่อมั่นในเรื่องกฎแห่งกรรม เชื่อว่าจะ เกิดแล้วเกิดอีกรีบอร์น
过去、现在、未来，
แล้วก็เชื่อมั่นในเรื่องอดีตปัจจุบันอนาคต
不断的熏陶着他，
โอ้นี่ก็คือ
不断的
คลิปข่าวช่วงเที่ยง
培养他，让他们的性根深植菩萨
ของฉือจี้เนี่ยที่มีท่านธรรมจารย์หยิบภาพเหล่านั้นมาตัดต่อออกรายการวันนี้
道，让他们呢
วันที่
这一念心的成正性实
มีกิจกรรมเรื่อง การแสดงของเด็กนะ
坚诚的发愿哈，他自成发愿呐，每一位孩子都是我们未来呢那人间的大
อันนี้ก็ท่านก็เน้นว่าทายาทเหล่านี้ก็จะเป็นอนาคตของ
菩萨。大家呢
พุทธในอนาคตเป็นพระโพธิสัตว์ใหญ่ต่อไป
那样的发入心啊，
แสดงวันที่ ยี่สิบสี่
心中有法哈，那样的道心坚固啊，
นี่แหละนะ เป็นภาพที่ผู้ใหญ่ดูแล้วก็พลอยประทับใจไปด้วย
持斋戒啊等等啊，那样的先力福慧精猛哈，
นะโรงเรียนไหนสามารถฝึกให้เด็กมีความกระตือรือร้น
善入佛慧哈，佛的智慧的明道啊，
มีจิตใจที่จะคิดถึงคนอื่น ไม่ใช่คิดแต่เรื่องของตัวเองเนี่ยมันก็จะ
已经进来了。
今天我要分享的是我在学校发生的事情。第一次我上学的时候，
เป็นความภาคภูมิใจ นี่ก็ให้เด็กแต่ละคนแสดงเสร็จแล้วไม่แสดงเฉยๆยังกล้าที่จะพูดบรรยายด้วย
有一个小朋友打我，回家我告诉妈妈，妈妈说要不要换班？我跟妈妈说
นี่ก็ให้แต่ละคนมาเปิดใจ
不要，因为我有记记得是刚上人讲的话，普天之下没有我不原谅的人，
บางทีก็มีปัญหากับเพื่อนเรียนแม่ก็ถามว่าจะเปลี่ยนห้องไหม
所以我还是留在那一班，
เขาก็บอกว่าท่านธรรมาจารย์สอนว่าใต้ฟ้านี้ไม่มีใครที่ฉันจะไม่ให้อภัย
当他的好朋友。
这么小，
นะ
确实呢，
ก็เอาคำสอนคำนิ่งคิดวาทธรรมของฉือจี้เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
师公说的话，他都听进去。同时呢，经典那么的深奥，
ว่าเด็กระดับเนี้ยใครจะให้ไปท่องไปจำไป
他还是呢可以用他的在生活中啊，
ล้างสมองก็ไม่ใช่ง่ายนะแต่เมื่อพูดออกมาด้วยความไร้เดียงสา
现在应该要守住的孝顺父母，做好事，
นั้นท่านก็เน้นว่าการศึกษาที่สำคัญนะก็จะต้องไม่ลืมเรื่องให้เด็กๆมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ
未来的要守住的，他就是行菩萨道。还有一个更小的，他就说：
ก็ยังมีตัวเล็กๆอีกตัวหนึ่ง
大人，我爱你，我要当你的左手跟
นี่ก็ ทักทายท่านธรรมาจารย์ก่อนเลย
右手。
他发心立愿，将来要当师公的，双手，
เพราะว่าต่อไปก็ตั้งปณิธานไว้หน่อยก็จะเป็น
好，左右手，哦，要做天下的好事啊。他也是呢，
มือซ้ายมือขวาของ องค์กรพุทธฉือจี้ด้วย
很有感人的故事，很天真，而且呢，父母被他度
แล้วก็ ฝึกเป็นจิตอาสาตั้งแต่ตัวน้อยๆ
的哦。总而言之啦，要讲这囡仔的故事真的是很快乐，
ท่านก็บอกว่าโอ้ท่านเล่าเรื่องเด็กที่มีความน่ารักมีจิตใจ
也是很多啦，时间说不完，每一个天天呢，
จิตอาสาอย่างนี้รู้สึกว่าเป็นความสุขมาก
都是除上学了，假日呢都没有去玩哦，都跑到舒心来
อ่าแล้วก็วัน ธรรมดาก็เรียนวันหยุดก็มาฝึก
做小志工。
โอ้ก็เรียกว่าเป็น
看，这是因为他是当小志工啊，
กลุ่มโพธิสัตว์น้อยที่กำลังเติบโตขึ้นใน
所以这个法都不立于心哈。
สังคมไต้หวัน ก็น่าจะทำให้เกิดขึ้นในประเทศไทยได้ในอนาคตเช่นกัน
看到他大的就教小的哈，所以资深的就牵引的资浅的哦。啊，小孩子能这样，各位菩萨们，
นะก็เรียกว่าทำความประทับใจให้กับผู้ใหญ่ที่กำลัง
你们能不能这样啊？资深的就要牵引的资浅
ดำเนินชีวิตอยู่ว่าโอ้ ทายาทของเราก็ทำได้ขนาดนี้นะ
的哦，那应该都要有这样的普天三无哦，
นะแล้วพวกเราก็ควรจะดำเนินชีวิตต่อไปภายใต้ว่าใต้ฟ้านี้ไม่มีใครที่ฉันไม่ให้อภัยไม่มีใครที่ฉันไม่รักไม่มีใครที่ฉันไม่เชื่อใจ
也应该呢要入有这个法律心坚持的志愿哈。
นี่ก็เป็นคลิป เล็กๆน้อยๆในรายการทีวีต้าไอซึ่งมีอยู่ทุกวัน ท่านธรรมจารย์ก็จะเอาเหตุการณ์ของโลกเนี่ยมาสรุปทีละนิดทีละหน่อยวันละประมาณ ห้านาทีสิบนาที ไม่มากไม่เฟ้อ ได้เนื้อหากระชับกระจ่างกระตุ้น
爱的力量可以抚平心灵的。